เช้าวันอาทิตย์เดี๋ยวผมพาเที่ยวตลาดนัดชุมชนบ้านหัวหินนะครับ สวัสดีครับใหญ่พร
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เขาเรียกนมอะไร
นมกรอก
นมกอกว่า
นมกรอกนมกรอก
นมกรอกนะ
ครับแต่ว่าอีกอย่างเรียกนมปำจี
นมกรอก อันนี้ไส้มะพร้าวนะเพราะ
ได้เปล่า
มันใช้ข้าวโพดกันเอ้ย นมกรอกนมกรอกครับ
นมกรอก ไก่ชื่อนึงกันนมปำจีปำจี
นี่ใส่แป้งอะไรครับ
เออเย็นเย็น แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวผลกันครับ
ผสมกันนะ
ค่ะ ผสมแป้งข้าวเหนียวเล็กน้อย
นี่มีการแข่งกระทะด้วยครับ
นั่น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 
<laughs> ต้องใช้เทคนิคนิดนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่า ตังยังไม่มีตังแม่เอาตังมาก่อนเร็วเดี๋ยวกรอกไม่ได้เอามาที่พี่ปั้นเดี๋ยว
เอาไหมนี่
นมกรอกของยายพ่อเลยฮะแม่ลงไปฝักเดียวเลยพี่ปั้น
แกไม่ได้ยินทีนี่อันนี้ที่อายเดี๋ยวเดียวกี่บาท
น้อย อันนี้อันเท่าไหร่นี่10 บาทครับทุกคน
ได้นัดจุบ ไปจำไหมปันปือมั่งไง ฮะ
แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกันแล้วก็มะพร้าว พี่ปันจ่ายให้ <laughs> เจ้าแก่ <laughs> เจ้าแก่จ่ายเบียร์เอาเร็วนี้คนกินกันเร็วเหรอเอาล่ะนี่เรากินกันหน้าเตาเลยทุกคนเอายายพรตำเลยเหรอ กินโชว์เลยวันนี้ เหมือนดังหมาศึกเช้าเช้าครับนี่ดู
ก็ว่า
ว้าว ไม่ได้กินนานแล้วขนมยายพร
ก่อยร้อยเหรอ
ไม่มันไม่ ค่อยไม่เม็ด
ลูกเป้น้องงอนมาเร็ว แล้วลูกเป้จะนำกินน้องงอนเหรอ
แหม่น้องว่าง ฟักทอง
อ๋อซอสฟักทองกันเนาะ
กับตาล
เสร็จแล้ว เป็นขนมพื้นบ้านครับ
ขนม
ผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ ก็มาเห็นบ้านเราเนี่ยนะในจังหวัดพัทลุงบ้านเรานี่แหละไม่ค่อยเห็นที่ไหนแล้วก็นานๆได้กินสักทีครับผม นี่ก็ดีแก้ว
ผมมีปล่อยอย่างนี้
พี่ปุ๊ก
เอาผมเอาก่อนเนาะ
แม่ค้าก็ไม่ใช่รู้นี่ใครมาก่อนมาหลัง <laughs> คือไม่ได้จำว่าใครมาก่อนมาหลังก็คือขายอย่างเดียวไม่เป็นไรบ้านเราครับเอากันแบบง่ายๆไม่เป็นไรไม่ได้มีอะไรมาก
ยกเลยไหมครับ